ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าสัจธรรม เมื่อมีเกิดต้องมีดับเป็นหลักใหญ่ ไม่มีใครจะสามารถผ่านจุดนี้ สัจธรรมจัดสรรไว้อย่างดิบดี เป็นสิ่งที่มีคุณค่าดังนี้แล สัจธรรมคือความเป็นจริงของสรรพสิ่งที่สมมติขึ้นมาทั้งหมดทั้งสิ้น บนโลกใบนี้ แม้กระทั่งทั่วระบบสุริยะจักรวาลนี้หรือไม่ว่าจะเป็น จักรวาลไหนๆก็ตาม ล้วนไม่มีอะไรเลยที่จะจีรังยั่งยืนได้ มีเกิดก็ต้องมีดับเป็นธรรมดา มันเป็นสัจธรรมแห่งความเป็นจริง ที่ต้องเกิดดับอยู่แล้วไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ไม่มีสรรพสิ่งใดที่เกิดมาแล้วจะอยู่ยงคงทนถาวรตลอดกาล ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่สัจธรรมแห่งความเป็นจริงนั้น ยังคงอยู่คงเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดิม อาทิเช่นดวงอาทิตย์ต้องขึ้นทางทิศตะวันออกและไปตกทางทิศตะวันตก ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือแม้ใครก่อเหตุแห่งกรรมใดไว้แล้วชีวิตก็จะต้องไปรับผลแห่งกรรมนั้นๆตามไปด้วย นี่แหละคือหลักแห่งสัจธรรมแห่งความเป็นจริงล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วจงดำเนินชีวิตไปด้วยความไม่ประมาทเถิด เมื่อมีเริ่มต้องมีจบกฎธรรมชาติ และสิ่งใดจะสามารถคงอยู่ได้ เป็นความจริงที่ทุกสิ่งต้องเปลี่ยนไป ไม่จีรังหากยึดติดผิดหลักการ ไม่มีทางที่สิ่งใดไม่สูญสิ้น แม้พื้นดินก็มีวันสูญสลาย โลกใบนี้ก็เกิดดับกลับเปลี่ยนไป และสิ่งใดจะจีรังดังภาพลวงตา เมื่อเกิดมาต้องดับไปไม่คงที่ คุณความดีที่สิ่งที่ควรแสวงหา อย่าหลงผิดยึดติดในภาพมายา หมดเวลาก็ต้องดับขอรับรอง มองให้ชัดมาเร่งสร้างอัตภาพ ทุกโอกาสไม่อาจย้อนต้องปกป้อง จงรักษาอย่าประมาทคุณค่าดังทอง ที่ผ่านแล้วไม่อาจย้อนกลับคืนมา หากศรัทธาในชีวิตไม่ผิดหวัง ความขยันจะเป็นผลดั้นด้นหา หากวันนี้ใช้สติและปัญญา จิตศรัทธาพาผ่านพ้นจนอย่าจนใจ ต่อให้ใครมีอำนาจใหญ่คับฟ้า อย่าคิดว่าจะชนะธรรมชาติได้ ทุกชีวิตที่เกิดมานั้นต้องตาย กำหนดหมายให้ชีวิตไปตามกรรม ถ้าเราทำดีจนสุดความสามารถ ทุกโอกาสมีให้ตนจงมุ่งมั่น แล้วทุกสิ่งจะเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เป็นความหมายของสัจธรรมดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร